สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี Tab ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น อดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรเปิดเผยในระหว่างการแสดงวิสัยทัศน์ Nation Dinner Talk Vision for Thailand สองพันยี่สิบสี่ ที่พารากอนฮอลล์ชั้น ห้า สยามพารากอน ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่รู้ปัญหาตัวเองหมด แต่ไม่ยอมแก้ปัญหา เรารู้ปัญหาแล้วต้องแก้ไขให้ได้ คณะรัฐมนตรีต้องเตรียมตัวไว้ นายกใหม่ต้องหาเจ้าภาพในแต่ละปัญหา ท่านบอกว่าถ้าไม่มีเจ้าภาพใครจะแก้ ดังนั้นทุกปัญหาต้องมีเจ้าภาพ นายทักษิณบอกว่าเรื่องแรกคือการปรับโครงสร้างหนี้ครัวเรือนและธุรกิจให้เดินต่อให้ได้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังต้องคุยกับสมาคมธนาคารและบรรดานักซื้อหนี้ทั้งหลายว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร อีกเรื่องคือโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเท่าที่ทราบ เรื่องนี้มีคนค้านเยอะเพราะบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ จริงๆแล้วดิจิทัลวอลเล็ตเป็นการยิงนกสามตัวด้วยกระสุนนัดเดียว อันแรกคือกระตุ้นเศรษฐกิจและการใช้ระบบบล็อกเชน ให้กระตุ้นเศรษฐกิจได้แม่นยำชุ่มฉ่ำทั้งประเทศ แล้วคนไทยจะเข้าใจเทคโนโลยีและให้คนเข้าไปใช้บริการของภาครัฐ อีกหน่อยรัฐอาจต้องออกบอนด์ขายประชาชนรายย่อย นี่คือสิ่งที่เราหวังว่าดิจิตอลวอลเล็ตจะเป็นประโยชน์กับประเทศมากกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่เมื่อมาถึงขั้นนี้ทางคณะกรรมการเล่าให้ฟังว่าเมื่อมีการตั้งงบปี หกเจ็ด เพิ่มเติม หนึ่งจุดสอง แสนกว่าล้าน บวกกับงบกลาง สองหมื่น กว่าล้าน เป็น หนึ่งจุดสี่ห้า แสนล้าน ใช้ในกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะแจกจ่ายให้กลุ่มเปราะบาง สิบสามจุดห้า ล้านคน และคนพิการ หนึ่ง ล้านคน รวม สิบสี่จุดห้า ล้านคน จะให้คนละ หนึ่งหมื่น บาททันทีในเดือนกันยายน เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเบื้องต้น เมื่อเดือนตุลาคมงบใหม่ออกจะคัดกรองคนที่ลงทะเบียนไว้ สามสิบ ล้านคน ว่าใครได้ไปแล้วบ้าง ใครเข้าเกณฑ์บ้าง แล้วจ่ายในส่วนที่เหลือ หากระบบเสร็จก็จะจ่ายผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แม่นยำ เพราะการใช้เงินสดไม่มีความแม่นยำ